ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตต้นมะพร้าวบอนไซผมต้นนี้นะ นี่นะ ให้พวกเราได้ดูกันนะครับ วันนี้ผมจะมากรีดกาบนะฮะ กาบใบมะพร้าวนะเนี่ย เราจะสังเกตดูนี่นะ ว่าผมไม่ได้กรีดมาหลายวันแล้วนะ แล้วก็จะตัด แต่งตรงโคนต้นตรงนี้ด้วยนะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะครับ เครื่องมือที่การที่เครื่องมือที่ใช้ในการทำก็มีคัตเตอร์นี่นะ เนี่ยคมใหม่เอี่ยมเลยอะเนี่ย ต้องใช้คัตเตอร์คมๆนะฮะ เวลากรีดมันจะได้ไม่โดน ไม่โดนก้านก้านมะพร้าว ของอันอื่นนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยมันไปโดน เนี่ยทำให้มันเป็นตำหนินะฮะเราสังเกตว่า เนี่ยว่าเวลามันไปโดนแล้วมันจะเป็นตำหนิ อ่าเนี่ย เนี่ยเรามาดูตรงนี้นะเนี่ย สังเกตมาเนี่ย ว่ามันเป็นตำหนินะเป็นตำหนิครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ อย่างตรงนี้นะฮะมันไม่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 ค่อยเรียบร้อยนะตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ ก็กรีดเลยนะฮะ เนี่ยมองเห็นไหม เพื่อนๆมองเห็นมาเนี่ย ระวังมือนะคัตเตอร์มันคม เนี่ยกรีดเลย เสียวมือกัน เนี่ย นี่นะกรีดออกเลยนะ เวลาเราแต่งก้านตรงนี้ก็ทำให้มันสวยๆหน่อยนะ เนี่ยตัดพยายามให้มันตรงๆ ให้มันตรงๆอย่าให้มันแหว่งนะ อ่า อ่า เนี่ยตรงนี้เราก็กรีดเลย อ่า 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 เนี่ยสังเกตไหมฮะ เนี่ยกรีดออกเลย อ่า แล้วตรงนี้ตรงนี้เราก็แต่งลงมานะ เราก็แต่งมันนิดนึง อ่า เนี่ย เนี่ยตรงนี้เราก็กรีดลงมาเลยนะ อ่า ให้มันสวยๆหน่อย เนี่ย เนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยให้มันเป็นลักษณะ โค้งๆอย่างนี้นะ เห็นไหมฮะโค้งๆเงี้ยจะได้สวยอ่า เสร็จแล้ว ตรงด้านนี้ ด้านนี้สังเกตมา นี่ก็เราก็ตัดออกไปเลยนะ ตัดออกไปเลย ค่อยๆกรีดเนี่ยตรงนี้นะ จับไว้นะ เวลากรีดระวังนะมันไปโดน มันไปโดนก้านก้านอีกอันหนึ่ง ทำให้มันขาดได้นะเนี่ย เนี่ย สังเกตเห็นไหมฮะ เนี่ยกรีดออกไปเลย คัตเตอร์ยาวออกยาวหน้าใบนะเดี๋ยวไปโดนมือ เนี่ยต้องออกสั้นๆ เท่านี้ เนี่ยนะ ตัดไปเลย เนี่ยพอเราตัดออกแล้วเสร็จแล้วก็แต่งมาหน่อย แต่งมาหน่อย เพื่อความสวยงามเนี่ย เห็นไหมแต่งมานะ เห็นนะ เห็นไหมเนี่ย ดูตัวใกล้ๆเลย เนี่ยนะ เนี่ยพอเรา กาบตรงนี้เราตัดออกไปเลยนะ เนี่ย ก้านใบตรงนี้เราตัดออกไปเลย เนี่ยเพราะว่ามันเอาไว้ก็ มันไปแย่งอาหารเขานะ เนี่ยกรีดเลยปึ๊บปึ๊บ เนี่ยเอาออกเลยเอาออกเลยนะ อืม เห็นไหม เนี่ยพอเราออกแล้วมันก็ดูสะอาด เนี่ยฮะเห็นไหม เรามองดูจะเห็นว่ามันสะอาดนะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเอาออกเลย เพื่อนๆไปเที่ยวไหนครับปีใหม่นี่นะ มีที่ไปหรือยังฮะ เนี่ยเสร็จแล้วตรงนี้ ตรงนี้นะ ตรงนี้เราก็แต่งมาหน่อย เนี่ย นี่นะ เนี่ยเราแต่งตรงนี้หน่อยฮะ อันนี้เราก็ตัดลงไปเลยตัด เนี่ยเราจะไปตัดจนจำโคนมานะให้เหลือไว้หน่อยหนึ่ง เนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็แต่งมานิดนึงนะนี่ก็แต่งมาหน่อย เนี่ย ลงมานี่ อันนี้ นี่เลย เนี่ย แต่งมาหน่อย เนี่ยแต่งมันอย่างนี้นะ เห็นไหมเนี่ยมันจะได้สวย อ่า ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็แต่งนิดนึง นี่เลย เนี่ย ในส่วนข้างบนนี่นะ ข้างบนเราก็กรีดเลย เราโดนใบนะ ก็ค่อยนะ โดนใบ เนี่ย เนี่ยจะทำไม่สวยนะเนี่ย มือผมหนักไป ต้นมะพร้าวต้นนี้นะ ใบจริงเริ่มออกมาแล้ว เนี่ยใบจริง เนี่ย นี่นะ ใบจริงเริ่มออกมาแล้ว เนี่ย ใบเนี่ย โอ้ ครับ นี่นะ เสร็จแล้ว เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ดัดมันหน่อยนะ มา พอเราเสร็จแล้ว เนี่ย เราก็ดัดมาหน่อยนิดนึงนะ เนี่ย ดัด เนี่ย อย่าแรงนะ แค่ค่อย อ่า ดัด เนี่ยก็ดัด ดัดได้หมดเลยเนี่ย ครับ เนี่ย ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะ ครับ เนี่ย ต้นมะพร้าวบอนไซต้นนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ กรีดกาบใบเรียบร้อยครับ คลิปเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ดูกัน นะฮะ ฝากกดติดตามด้วยครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูง ครับ ขอบคุณครับ